โรงเรียนพระแม่มารีอุบลราชธานี ก่อตั้งโดยมูลนิธิดรุณพัฒน์ คณะภคินีพระราชินีมาเรีย เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เปิดสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงอนุบาลสาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้ขอขยายชั้นเรียนและทำการเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนพระแม่มารีอุบลราชธานี มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีความสมดุลทั้งร่างกาย ความรู้ คุณธรรม ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภูมิใจในท้องถิ่น มีสำนึกความเป็นพลเมืองไทย และพลโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญบนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ โรงเรียนจึงได้นำทฤษฎีพหุปัญญามาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น ออกแบบกระบวนการการจัดการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นพัฒนาสมอง จิตใจ สุขภาพ และทักษะการปฏิบัติ เพื่อเสริมสมรรถนะหลัก และพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจ โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกระดับมีส่วนร่วมสร้างสรรค์การเรียนรู้ ซึ่งเป็นพื้นฐานหลักของความสุข ดังประโยคที่ว่า เพราะความสุขคือประตูบานแรกแห่งการเรียนรู้ ตามนโยบายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนพระแม่มารีอุบลราชธานี ได้วางแผนและดำเนินการการจัดการศึกษา โดยสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนพระแม่มารีอุบลราชธานี สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของสังคม และป้องกันภัยคุกคามในชีวิตทุกรูปแบบ โดยมีการดำเนินการตามแผนและมาตรการด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากร ในรูปแบบต่างๆอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมระวังภัยใกล้ตัว หนีซ่อนสู้ การจำลองสถานการณ์เมื่อมีโจรเข้ามาในโรงเรียน กฎจราจร การข้ามถนนบนทางม้าลาย หนีไฟ เป็นต้น นอกจากนี้ยังปลูกฝังทัศนคติ พฤติกรรม และองค์ความรู้ในการสื่อสารสังคมออนไลน์และไซเบอร์ อย่างสร้างสรรค์ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวัน ส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักรู้และจิตสำนึกในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พัฒนาบทบาทและภารกิจด้านความปลอดภัยของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนพระแม่มารีอุบลราชธานี ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างสมรรถนะที่จำเป็นในโลกยุคใหม่ให้กับผู้เรียน จัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาให้กับผู้เรียน โดยเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ในรูปแบบ Active Learning สเต็ม Education Coding และกระบวนการส่งต่อในระดับที่สูงขึ้น พัฒนากระบวนการเรียนรู้และการวัดผลประเมินผลฐานสมรรถนะ เพื่อเป็นฐานในการพัฒนาทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นแห่งอนาคต ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะด้าน ซอฟต์พาวเวอร์ ให้กับผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้เรียนรู้ตามความสนใจผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning และการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม ให้มีความทันสมัย น่าสนใจ เหมาะสมกับวัยและบริบทของพื้นที่ ส่งเสริมการให้ความรู้และทักษะด้านการเงินและการออม ส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาให้นำผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติไปใช้ในการวางแผน การพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา พัฒนาระบบการประเมินคุณภาพสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและผลลัพธ์ที่ตัวผู้เรียน สาม การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปทุกคน เข้าสู่ระบบการศึกษา เพื่อรับการพัฒนาอย่างรอบด้าน มีคุณภาพ ตามศักยภาพ ตามวัย ต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ และเป็นไปตามมาตรฐาน โดยบูรณาการร่วมกันกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนพระแม่มารีอุบลราชธานี พัฒนาสมรรถนะอาชีพที่สอดคล้องกับความถนัด ความสนใจ โดยการ Reskill Upskill และ New Skill เพื่อให้ทุกกลุ่มเป้าหมายมีการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น พร้อมทั้งสร้างช่องทางอาชีพในรูปแบบหลากหลาย ให้ครอบคลุมผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย ห้า การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากร โรงเรียนพระแม่มารีอุบลราชธานี ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการพัฒนาสมรรถนะทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลตามกรอบ ระดับสมรรถนะดิจิทัลสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาครูให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ รวมทั้งให้เป็นผู้วางแผนเส้นทางการเรียนรู้ การประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตของผู้เรียนได้ตามความสนใจ และความถนัดของแต่ละบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนการวัดสมรรถนะครู ด้านการวัดและประเมินผล เพื่อนำผลไปใช้ในการยกระดับการเรียนการสอน การวัดผลและประเมินผลในชั้นเรียน พัฒนาขีดความสามารถของครูและบุคลากรให้มีสมรรถนะที่สอดคล้องและเหมาะกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต นอกจากนี้ยังส่งเสริมสนับสนุนการทดสอบสมรรถนะครูและบุคลากรด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในการทำงาน หก การพัฒนาระบบราชการและการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล โรงเรียนพระแม่มารีอุบลราชธานี ได้พัฒนาระบบการจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรทางการศึกษา โดยยึดหลักความจำเป็น และใช้พื้นที่เป็นฐานที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ เสริมสร้างคุณธรรม มาตรฐานทางจริยธรรม และปลุกจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล